อยากมีเสน่ห์ ต้องใช้วัตถุมงคลที่มีความ เสริมกัน มีพลังทางด้านเสน่ห์กามราคะคู่กัน คู่ไหนรู้ไหมคู่นี้ให้ดูอยู่ในมืออาจารย์นะ น้ำมันหมื่นมนต์ราคะ เอาแบบขนาดทดลองขวดเล็กๆเนี่ยแหละ แบบนี้นะ และตะกรุดโยนีอาถรรพ์แบบนี้นะ ใช้ยังไงรู้ไหม เวลาที่เราอยากจะใช้คู่นี้นะ อาจารย์แนะนำแบบนี้ อันดับแรก ตอนที่เรา ดำเนินชีวิตอยู่ ปกติเดินไปเดินมาพบเจอผู้คนเนี่ยนะ เราต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงเป็นพื้นฐานก่อน วิธีการที่มีเสน่ห์แรงเป็นพื้นฐานเนี่ย คือพกตะกรุดโยนีเนี่ยไว้ใกล้ตัวตะกรุดโยนีนี้เป็นตะกรุดที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์โอมนะ มีที่เดียวนะ จานยันแม่โยนีใหญ่ซึ่งเป็น ยันที่เป็นสูตรลับเฉพาะนะ แล้วเวลาที่เราแหละพกตะกรุดนี้เนี่ย เราก็จะเป็นคนที่มีพลังมหาเสน่ห์นะ ฟุ้งกระจาย ไปสู่บุคคลทั่วๆไป แล้วยังไงต่อ อาจารย์เนี่ยจะให้เราพกเอาไว้ แล้วพอเรากลับมาบ้าน เรานึกถึงใครมากพิเศษเอาไว้ใกล้ๆ ที่นอนเรา นึกถึงหน้าเขาให้ชัด ก่อนที่เราจะนอนแล้วก็หลับลงไป มันจะทำให้จิตเขานะผูกพันกับเรา นี่คือการใช้ตะกรุดโยนีที่ในแบบที่มีประสิทธิภาพมากคือพกติดตัวไปด้วย แล้วก็ตอนที่เราจะนอนเนี่ย เราเอาไว้ใกล้ตัวนึกถึงหน้าคนที่เรารัก ทีนี้ยังไม่พอ เพื่อเพิ่มพลังประจุพลังมหาเสน่ห์ให้แรงขึ้นไปจังหวะที่เราได้พบเจอพูดคุยได้อยู่ใกล้ๆเขาแล้วเนี่ย ให้ใช้น้ำมันหมื่นมนต์ราคะขวดนี้นะ ซึ่งเป็นน้ำมันที่อาจารย์เนี่ยนะ ได้ แบ่งมาเป็นขนาดทดลอง ให้คนที่อยากรู้อยากลองว่าน้ำมันเสน่ห์กามราคะที่แรงนั้นเป็นยังไง วิธีใช้ให้แต้มเจิมที่หน้าอก เพราะอะไร เป็นจุดที่ใกล้กับหัวใจ ใกล้ความรู้สึกทำให้จิตใจคิดถึง แต้มเจิมอีกจุดที่หน้าท้อง เพราะอะไร เพราะหน้าท้องเป็นการแต้มใกล้จุดทางกามารมณ์ทางเพศ ดังนั้นเมื่อแต้มหน้าอกกับหน้าท้องจึงเป็นการใช้พลังของน้ำมันเนี่ยนะให้กลิ่นอาย ออกมาจากตัวเรา และไปกระทบให้เขาสูดดมให้เขามีความรู้สึก ตอนที่เขาอยู่ใกล้ตัวเราจะยิ่งแรงมากพิเศษ ดังนั้นจึงเป็นที่มา ของการใช้ ชุดที่ถือว่าเป็น ชุดมหาเสน่ห์กำลังสองเลยก็คือตะกรุดไว้พกพา น้ำมันไว้แต้มเจิม ใช้คู่กันเราก็จะเห็นผลได้ดีที่สุด เพราะว่าเวลาที่เราเจอใครก็แล้วแต่ บางทีในระยะไกลยังมาไม่ถึงเลย เขาจะรู้สึกว่าทำไมคนนี้มีเสน่ห์มาแต่ไกล แล้วพอเข้ามาใกล้ได้อานุภาพของน้ำมัน เขาจะมีความรู้สึกว่าทำไมคนนี้อยากเข้าไปอยู่ใกล้ตลอดเวลา แล้วถ้ากลับบ้านไปไม่ได้เจอด้วยอานุภาพของสิ่งนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าคิดถึงอยากเจออยากพบอยากพูดอยากคุย ไม่รู้จักจบสิ้นนี่คืออานุภาพของวัตถุมงคลเสน่ห์คูณ2ชุดนี้